สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาเจอกับจายหนุ่มเหมือนเดิมนะครับผม มาครับวันนี้จายหนุ่มจะพาทุกท่านมาทำเมนูแบบไทยใหญ่อีกหนึ่งเมนูนะครับผมวันนี้จายก็ได้หมู นะครับผมสามชั้นแล้วก็เครื่องในรวมเนาะครับผม วันนี้จายจะพาทุกท่านมาทำเป็นเมนู ที่มีชื่อว่าเนื้อหมูอุ๊บนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผมส่วนเครื่องปรุงที่จายใส่ลงไปเมื่อกี้นะครับผม มีพริกมีกระเทียมนะครับผมพี่น้องมีมะแขวนมีเมล็ดผักชีแห้งเนาะครับผมพี่น้อง แล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยหอมแดงตามด้วยมะเขือเทศนะครับผมพี่น้องแล้วก็ตามด้วยเกลือชูรสนะครับแล้วก็ขมิ้น สุดท้ายก็ต้นตะไคร้นะครับผมแล้วก็น้ำมันพืชเนาะพี่น้องนะครับผม ไปครับผม ตอนนี้ก็จายก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับผม นี่ครับหน้าตาเนาะครับผม เดี๋ยวเราจะมาปิดฝากันนะครับผมจายจะผัด ให้แห้งนะครับผมให้น้ำมันหมูนั้นออกมาเนาะพี่น้องนะครับผม ไปนะครับผมเปิดไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูตอน มันเดือดเนาะนี่ครับผมตอนนี้ก็ เดือดแล้วนะครับผม ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับผม ใจจะผัดไปเรื่อยๆเนาะทุกคนนะครับผมจนมันแห้งนะครับเมนูนี้ก็ อร่อยมากนะครับผม อันนี้เป็นเมนูทางบ้านจายหนุ่มเองนะครับผมพี่น้องท่านไหนที่อยากทำทานก็ลองทำตามจายหนุ่มได้เลยนะครับส่วนเครื่องปรุงก็อย่างที่จายบอกไปเมื่อต้นคลิปเนาะครับผมพี่น้อง นี่ครับผมหน้าตานะครับสุกแล้วนะครับผม หอมมากๆทุกคนนะครับสีสันสวยงามเลยนะครับผมพี่น้อง เมนูนี้นะครับนี่พี่น้องครับผม น่าทานบ่ครับมาแล้วนะครับผม หิวข้าวมากทุกคนนะครับจะเอาไปกินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้ข้าวสวยก็ดีนะครับผมอร่อยมากนะครับผมพี่น้อง ท่านไหนที่ยังไม่เคยกินก็ลองทำนะครับผมตามจายหนุ่มได้นะครับผม บอกเลยอร่อยมากนะครับผมพี่น้องนะครับผมนี่ครับหน้าตา สุกเรียบร้อยแล้วนะครับผม สวยงามมากนะครับผม กลิ่นหอมสุดๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจายหนุ่มเอาไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จายหนุ่มก็ขอตัวลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ